ส่วนพุทธศาสนิกชนชาวกาฬสินธุ์ก็ร่วมทำบุญตักบาตรตามโครงการตักบาตรถนนสายบุญสร้างความสุขความสมานฉันท์ให้ประชาชนชาวกาฬสินธุ์อย่างยั่งยืนครับ ที่ถนนสายบุญนะครับถนนภิรมย์บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรที่ถึงบริเวณวงเวียนน้ำพุหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนายผู้ชงโพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นางจารุวรรณโพธิกุศไสยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ตามโครงการตักบาตรถนนสายบุญสร้างความสุขสมานฉันท์ให้ชาวกาฬสินธุ์อย่างยั่งยืนนะครับสำหรับกิจกรรมตักบาตรถนนสายบุญจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดขึ้นทุกวันพุธที่หนึ่งและสามของเดือนเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญรู้จักการให้ทานโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศาสนิกชนจะได้น้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ในชีวิตประจำวันลดละเลิกอบายมุขร่วมปฏิบัติธรรมต่อตลอดช่วงเข้าพรรษานี้ด้วยครับ